ตั้งแต่เด็กนะถ้าไม่มีใครไม่ยุติธรรมแล้วเราจะทนไม่ได้ใช่ไหมถ้ารู้สึกพ่อแม่ไม่ยุติธรรมนะ ทำทำไมพี่เขาทำได้น้องก็ทำไม่ได้แล้วทำไมน้องทำได้พี่ทำไม่ได้มันไม่ยุติธรรมเลยโอ้ได้ทุกข์สำหรับเด็กนะไม่ยุติธรรม แต่ทำไมคนเราจะมีความรู้สึก อย่างนี้ว่าอะไรๆไม่ควรจะยุติธรรม ความรู้สึกนี้มันเกิดจากอะไรฮะ ทำไมเราเราจึงมีเหมือนกับเป็น ของธรรมชาติ ของเรา ทฤษฎีของอาตมาก็คือมันเกิดจากการที่เราเคยเกิดแก่เจ็บตายไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว แล้วเราก็เราก็มีเซนส์ว่าในระยะยาวนะอะไรๆมันจะ balance จะสมดุลกัน แต่เมื่อเราเกิดเป็นพุทธชนในแต่ละแต่ละชาติแต่ละชาติ ความสำนึกในความสมดุล ของ ของสิ่งทั้งหลาย มีอยู่แต่เราก็จะไปเข้าใจว่าในชาติแต่ละชาติและเรื่องแต่ละเรื่องมันควรจะยุติธรรม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เรื่องเรื่องสรรเสริญนินทาเนี่ยก็จะเห็นได้ได้ชัดนะครับ เพราะว่า อะไรเป็นสิ่งที่เราเราจะทำใจได้ยากที่สุดเรื่องหนึ่งเมื่อเราถูกใส่ร้ายในเรื่องที่เราไม่ได้ทำใช่ไหม รู้สึกจะเจ็บปวดมากนะ มันไม่ยุติธรรมเลยเราไม่ได้ทำเลยทำไมเขาจะไปว่าเราในเรื่องนี้มันไม่น่ามันเราก็ทำความดีตลอดทำไมเขาไปกลั่นแกล้งเขาไปใส่ร้ายอย่างนี้ เหมือนกับว่าเราไม่โลกนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราดูตามเหตุปัจจัยในชีวิต เราก็ต้องยอมรับว่า แม้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อพุทธชนมันเป็นอย่างนี้โลกมันเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ดังนั้นเราทำความดี เราทำสิ่งที่ดี คนอื่นก็จะมองเราอย่างไง ก็ถ้าเป็นคนดี ก็ต้องอนุโมทนา นะเห็นเราทำความดีเขาก็อนุโมทนา แต่หลายคนก็อาจจะ เฉยเฉย ไม่สนใจ ไม่เห็นเป็นเรื่องน่าทึ่งตรงไหน แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็ อิจฉา แหมทำไมเขาทำได้เราทำไม่ได้สักทีทำไมเขาได้มันไม่มันน่าจะเป็นเรามากกว่า น่าจะเป็นบางบางคนที่โกรธไม่พอใจ เพราะว่า คนที่ทำความไม่ดีบ่อยๆนี้ก็ต้องหาพรรคพวก ที่ทำความไม่ดีคล้ายๆกันจะเป็นหมู่เป็น เป็นสังคม ทีนี้สังคม ของคนไม่ดีมันก็มีปัญหาว่าไม่มีใครอยากจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามหาทางที่จะ อธิบายกับตัวเองอธิบายกับคนอื่นที่เขาว่าไม่ดีจริงๆมันก็ดีอยู่ หรือไม่อย่างนั้นก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้สังคมมันก็เป็นอย่างนี้โลกมันก็เป็นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ก็เป็นข้ออ้าง ทีนี้ถ้าหากว่ามีอีกคนหนึ่ง อยู่ในวงการเดียวกันสิ่งแวดล้อมมันเดียวกัน แต่เขาทำความดีได้ ข้ออ้างของเรานี่พังทลายไปเพราะว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็ว่าอ้าวคุณอ้างว่าไม่มีทางอื่นจำเป็นต้องทำไมคนนั้นเขาทำได้ ทางนี้กลุ่มนี้ ก็ต้องไม่พอใจคนทำความดีแน่นอน นะ นั้นเราเรียนรู้เรื่องเรื่องการทำความดีต้องรู้เท่าทันว่าคนเราทำความดีบางคนก็อนุโมทนาคงจะเป็นส่วนน้อย บางคนก็ บางคนก็เฉยๆบางคนก็อิจฉา บางคนก็ไม่พอใจ นี่ถ้าเราถ้าเราเข้าใจผิดในเรื่องความยุติธรรมเราจะคิดง่ายๆว่า คนทำดี คุณจะได้ความดีความดีก็คือความยอมรับจากสังคม มันเมื่อคนเราเป็นอย่างนี้มันคงเป็นไปได้ยากใช่ไหม ที่จริงแล้วเราน่าจะภูมิใจถ้าเราทำความดีและคนชั่ว นินทา แสดงว่าก็คงจะทำอะไรที่ใช้ได้ใช่ไหม นั้น ทีนี้ทำไมเราจึงจะน้อยใจ มันจำเป็นไหมที่จะน้อยใจเมื่อคนนินทา มัน มันไม่จำเป็นฮะ คือความทุกข์ทั้งหลายถ้าเรามองความทุกข์ ในการพิจารณาด้วยปัญญาข้อสำคัญที่สุดก็คือความทุกข์เกิดขึ้นได้เราต้องมีส่วนร่วม อันนั้นไม่ได้หมายความว่า อย่าไปโทษเขาเลยต้องโทษตัวเองอันนั้นก็ไม่ถูกเหมือนกัน ต้องบอกว่ามีทุกข์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ต้องมีส่วนร่วมไม่มากก็น้อย นั้นส่วนส่วนของเขาเราก็เรียกว่าส่วนที่เกิดจากภายนอก เราก็ดูว่าควรจะแก้ไขอย่างไร ก็เป็นการแก้ไขประเภทหนึ่งอาจจะเป็นอดทนไว้ก่อนหรือว่าอาจจะต้องไปทำบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบโดยตรงก็คือส่วนร่วมของเราต้องพยายามกำหนดว่าเอ๊ะเรามีตัณหาอยู่ตรงไหนมีอะไรที่จะต้องละอยู่ในใจที่จะไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะถ้าแก้ส่วนส่วนของของเรานั้น เราจะเจอแต่ความลำบากบางอย่าง แต่จิตใจก็ไม่ไม่เศร้าหมองเพราะความเศร้าหมองเกิดจากเรา เพราะเราไม่ได้กำหนดรู้ ไม่ได้เข้าใจ ดังนั้นเราทำอะไรเราหวัง ด้วยความหวัง มันก็อันตรายใช่ไหม เพราะหวังนี่มันมีผลสองอย่าง สมหวังกับผิดหวัง แล้วถ้าเราหวังอะไรมากๆเมื่อเมื่อไม่สมหวัง ก็ผิดหวังมากๆนั้น เป็นเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าเรา หลงอยู่หรือว่าฝากฝัง จิตใจเราไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ ความรู้สึกต่อสิ่งตรงข้ามมันจะรุนแรงหมายความว่าถ้าเราชอบคำสรรเสริญมาก เวลาโดนคำนินทานี่จะทุกข์มาก ถ้าเราต้องการจะเป็นทุกข์กับคำนินทาน้อยลง เราก็ต้องเสียสละความ ยินดี ในคำสรรเสริญเพราะมันไปด้วยกัน ยิ่งยินดีในคำสรรเสริญยิ่งจะต้องยินร้ายในคำนินทา ทีนี้เขา เขาสรรเสริญก็ดีนินทาก็ดี คำสรรเสริญนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องพอดีกับสิ่งที่เราทำใช่ไหม ก็บางสิ่งบางอย่างทำแล้วอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเรานี่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากแต่เกิดผลดีกับคนอื่น เขาก็สรรเสริญโอ้นี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ มันมันมันก็เป็นการสรรเสริญที่เกินเหตุ ของเราใช่ไหม นี่เราก็เออนี่ก็เป็น เป็นอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโอ้ ทำทำงานมากเหน็ดเหนื่อยมากคำสรรเสริญก็อ่อนๆนะครับ แหมเรารู้สึกแหมทำไม ทำไมมันมันน่าจะ มากกว่านั้นทำไมทำไมมันจะมากกว่านั้นมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขา นั้นเราแค่ว่าสรรเสริญบางอย่างก็พอดีกับการกระทำของเราบางอย่างมันเกิน บางอย่างมันไม่ถึง นินทาก็เหมือนกันบางทีเราเราทำผิดเขานินทาก็สมควร ที่เขาจะตำหนิ แต่บางทีเราทำอะไรผิดเล็กนิดเดียวแต่เขาก็โกรธมาก บางทีเราก็ทำอะไรผิดพลาดมากแต่เขาปล่อยวางเขาไม่ได้อะไรมาก เพราะถ้าเออนินทาก็สรรเสริญมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน ก็ไม่มีความยุติธรรมเฉพาะเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าเออ ผิดขนาดนี้ก็ต้องตำหนิขนาดนี้สรร ทำความดีระดับนี้ก็ต้องได้คำสรรเสริญระดับนี้มันมันไม่แน่นอน อันนี้ก็เรียกว่ารู้เท่าทัน ฉะนั้นโลกธรรมเป็นสิ่งที่เรากำหนดรู้แต่สิ่งที่ต้องจัดการก็คือความรู้สึกต่อโลกธรรม ไม่ไม่ให้ตัณหาเข้าไปครอบงำตัณหาที่ว่าอยากได้สรรเสริญไม่อยากได้นินทา ยินดีในสรรเสริญยินร้ายในนินทา ยศ ชื่อเสียงก็เหมือนกันถ้าเรายินดีในชื่อเสียงมากเมื่อชื่อเสียงลดน้อยลง ก็จะทุกข์ นั้นเราก็ไม่ยินดีในในชื่อเสียงเราก็ไม่ต้องไปยินร้ายในการไม่มีชื่อเสียงในความเสื่อมของชื่อเสียง ตำแหน่ง มันก็ก็การ การทำงานมันก็ตำแหน่งอาจจะสูงขึ้น ถ้าอาจจะไม่สูงขึ้นก็ได้ถ้าถ้าองค์กรที่เราอยู่ไม่ยุติธรรมหรือมีการประจบประแจงมากหรือมีความ ทุจริตมาก คนทำความดีซื่อสัตย์สุจริตอาจจะไม่ก้าวหน้าไม่ใช่ว่าเพราะไม่ได้ทำความดีจริง ได้ทำความดีในในสิ่งแวดล้อมที่ไม่สนับสนุนการทำความดี ก็มันก็ตรงตามเหตุตามปัจจัย ว่า เรียนรู้เรื่องนี้สรรเสริญสักแต่ว่าสรรเสริญ นินทา สักแต่ว่านินทา เรื่องโลกธรรมนี่แม้แต่ในวัดก็มี หลวงพ่อชาท่านก็จะใช้ เรื่องนี้สั่งสอนลูกศิษย์ อยู่เป็นประจำอาตมาก็โดนตอนที่บวชใหม่ๆจะชอบไปนั่งใต้ถุนกุฏิท่านไปรับใช้บ้างไป ไปนั่งฟังทั้งทั้งที่ยัง ฟัง ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าชอบบรรยากาศชอบชอบนั่งตรงนั้น ทีนี้อาตมาไปอยู่วัดป่าพงใหม่ๆก็หนังสือเรียนภาษาไทยก็ไม่มี แล้วพระเณรส่วนมากก็พูดภาษาลาวภาษาอีสาน บางที เราก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นไทยส่วนไหนเป็นลาว เรื่อง เรื่องชอช้างซอโซนี่สับสนมาหลายปีเหมือนกันฮะ ว่าว่าไม่ เรื่องรอเรือรอลิงโอ้หลายหลายเรื่องที่มันสับสน แต่ อาตมาไปนั่ง นั่งกับหลวงพ่อชาบางทีท่านก็นั่งกับกับแขกท่านว่าพระองค์นี้นะ ไม่ใช่ฝรั่งนะเป็นลาวนะ โอ้โหอาตมานี่ภูมิใจแค่แค่นี้เนี่ยภูมิใจมากเลยฮะ ว่าไม่ใช่ฝรั่งเป็นลาว แล้วท่านก็จะอ่าลองนะถามว่า